สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะคะว่าเรได้ ซี เอฟ ต้นกวักใบโพธิ์ด่างต้นไหนไปบ้างราคาเท่าไหร่นะคะ และและสินค้าที่เรได้รับนั้นนะคะ มันตรงปกกับที่เรสั่งไปหรือเปล่า แล้วก็ต้นไม้ที่ส่งมาทางไปรษณีย์นะคะ เจอปัญหาอะไรบ้างนะคะ วันนี้เรจะมาเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังกันค่ะ
สำหรับต้นแรกที่เร ซี เอฟ นะคะ หลังจากเข้ากลุ่มมาก็คือ กวักใบโพธิ์ด่างหินอ่อนนะคะ ซึ่งน้องคนขายเขาขายให้ในราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาทค่ะ ที่เรตัดสินใจซื้อนะคะ เพราะว่าหนึ่งก็คือเลยราคานะคะ เพราะเรา ศึกษามาแล้วเนาะว่าต้นกวักใบโพธิ์ด่างหินอ่อนเนี่ยราคาค่อนข้างสูงนะคะ ถ้าเราเลี้ยงเขาโตนะคะ แล้วเขาเป็นด่างหินอ่อนจริงนะคะ น้องเขาก็จะเติบโตมาลักษณะใบเช่นนี้ค่ะ สวยงามมากแล้วราคาก็สูงด้วย เพราะฉะนั้นนะคะถึงเขาจะต้นเล็กนะคะ เรก็คิดว่าเรซื้อได้ ถ้าเขาเป็นลายหินอ่อนจริง แล้วเราเอามาเลี้ยง แล้วเดี๋ยวมาดูนะคะว่าต้นที่เรได้มาเป็นแบบไหน เนี่ยค่ะ คนขายเขาก็แพ็คตะกร้านะคะ ส่งมาให้นะคะ อย่างดีเลยนะ เดี๋ยวเราไปเปิดดูข้างในกันค่ะ พอแกะตะกร้าออกมานะคะ ก็ค่อนข้างจะตกใจมากเลย เพราะว่า ลักษณะมันดูแบบว่าไม่ค่อยดีเลย เหมือนกับ ทุกอย่างมันปนกันไปหมดเลยอะค่ะ แล้วต้นไม้เขาก็เล็กด้วยเนาะ อันนี้นะคะสันนิษฐานว่าเนื่องจากว่าคนขายอะตอนที่แพ็คไม่ได้มัด ก้นของกระถางเข้ากับก้นของตะกร้านะคะ แล้วเวลาที่เกิดการพลิกคว่ำหรือว่าเกิดการเคลื่อนไหวนะคะ ต้นไม้เขาก็เลย เอ่อเหมือนกับว่าเขาพลิกไปพลิกมานะคะ ได้รับการกระทบกระเทือนมาก คือนะตอนนี้รู้สึกเศร้าและผิดหวังมากเลย ต้นเขาเท่าถั่วงอกเองค่ะทุกคน แล้วใบเขาก็หักด้วย คือจนไม่มีอารมณ์จะถ่ายรูปเก็บไว้เลยนะคะ ตอนนี้เรก็ต้องมาช่วยชีวิตน้องเขานะคะ คนขายเขาก็ทักมาถามนะคะ แต่เรก็ไม่ได้ต่อว่าอะไรเขา เพราะว่า ก็ทำใจในระดับหนึ่งแล้ว นะคะว่ามันจะได้รับการเสียหายนะคะ แต่ก็อันนี้มันเกิดขึ้นจากคนแพ็คจริงๆนะคะ แต่ก็ไม่อยากว่าอะไรน้องเขา ที่สองนะคะที่เรตัดสินใจซื้อนะคะ เป็นการตัดสินใจซื้อที่เร็วมากนะคะ อันนี้คือต้น กวักด่างทองนะคะ น้องเขาเปิดอยู่ที่ สองพันสองร้อย นะคะ พอตกลงซื้อขายเลยก็ลองต่อดูนะคะ น้องเขาลดให้ด้วยนะคะ เหลือ สองพัน นะคะ เลยก็เลยตกลงซื้อเลยค่ะ มาดูดีกว่านะคะว่าเรได้รับต้นไม้มาเป็นยังไงบ้าง ภายนอกดูดีมากนะคะ เห็นเส้น ดำๆนั้นคือการแพ็คให้ ให้กระถางต้นไม้นะคะ ฟิกอยู่กับตะกร้านะคะ เวลาเคลื่อนไหวนะคะ ต้นไม้จะไม่ขยับนะคะ พอแกะตะกร้าออกมาดูแล้วนะคะ ก็คือว่า คนขายคนนี้นะคะเขาแพ็คได้ดีมากๆเลยเขามีซีลปิดหน้ากระถางเพื่อไม่ให้ดินไหลด้วยนะคะเพื่อไม่ให้ต้นไม้เวลาคว่ำนะคะต้นไม้จะได้ไม่หล่นลงมาแพ็คได้ดีมากนะคะต้นไม้มาแบบสมบูรณ์มากประทับใจมากค่ะร้านนี้ เรเอารูปตอนที่เขามาอยู่กับเรได้ประมาณสองวันนะคะก็คือว่าอยู่แค่สองวันใบเขาก็สดใสมากอันนี้คือพอต้นไม้เรามาสมบูรณ์นะคะเราไม่ต้องทำอะไรเยอะค่ะแล้วเรก็ไม่คิดว่าต้นที่น้องเขาขาย สองพัน เนี่ยจะต้นใหญ่ขนาดนี้นี่ก็ขึ้นอยู่กับเราแล้วค่ะว่าเราจะดูแลเขายังไงนะคะรอให้เขาเติบโตนะคะแล้วก็มีลูกมีหลานให้เราค่ะ ดูนะคะต้นที่สามนะคะต้นที่สามนี้ คือเป็นต้นที่เรต้องอ่าไขว่คว้านะคะโดยการทักไปหาแบบน้องคนที่โพสต์ขายเองนะคะซึ่งน้องเขาก็บอกแล้วว่า อ่าเขามีแต่ด่างน้อยนะคะสรุปเลก็ได้ต้นนี้มาค่ะก็คือต้น นางกวักด่างขาวนะคะซึ่งหายากและก็แพงมากค่ะแต่เรได้มาในราคา สี่พัน นะคะแต่ว่าด่างเขายังไม่ออกนะคะน้องเขาบอกว่าด่างเขาอ่ะจะเริ่มออกเรื่อยๆเดี๋ยวเราก็มาลองดูกันนะคะว่าเขาอ่ะจะด่างเรื่อยๆจริงหรือเปล่าวันที่ได้นับได้รับน้องด่างขาวนะคะก็ถือว่าแพ็คโอเคแพ็คดีมากต้นไม้สมบูรณ์มากค่ะเดี๋ยวพาทุกคนมาดูนะคะว่าเขามีด่างติดมาบ้างหรือเปล่า นี่คือทั้งสามใบนะคะเพื่อนๆมองเห็นด่างกันบ้างไหมคะ ก็คือด่างน้อยจริงๆนั่นแหละค่ะคนขายเขาก็ไม่ได้โกหกเรา แต่ว่ามันเป็นการตัดสินใจของเราเองนะคะ เรก็คิดว่าในอนาคตนะคะน้องเขาน่าจะด่างมากขึ้นค่ะก็ ก็ต้องซื้อมาลุ้นเอาเนาะเพราะว่าถ้าเราไปซื้อตอนด่างจัดๆเลยเราก็สู้ราคาเขาไม่ไหวเหมือนกันเนาะ สรุปสำหรับต้นที่สามนะคะด่างขาวเนี่ยก็ได้มาสมบูรณ์นะคะตรงปกค่ะ ทีนี้ก็ต้องมาดูแลแล้วก็ลุ้นเอานะคะว่าเขาจะด่างเยอะขึ้นหรือเปล่า มาดูต้นที่สี่นะคะต้นนี้เป็นการตัดสินใจที่ยาวนานมากนะคะเลใช้เวลาในการตัดสินใจสองวันสามคืนเลยค่ะ คือเรื่องของเรื่องก็คือว่า คือที่อยากได้เพราะราคาเขาเบามากนะคะเขาขายต้นละห้าร้อยแต่เจ้าด่างเขียวนี่มันก็ยังไม่ดังเนาะเลก็เลยคิดว่าในเมื่อเขาซื้อขายไม่แพงเราจะซื้อดีไหมนะ แต่เรก็ตัดสินใจซื้อค่ะเพราะเรคิดว่าอนาคตอ่ะน่าจะ ราคาน่าจะขึ้นทุกด่างค่ะ แต่ถึงเขาจะราคาไม่แรงนะคะเราซื้อมาในราคานี้ก็ถือว่าเราไหวนะคะแล้วถ้าเขามีลูก อ่าเราก็สามารถเอาไปปล่อยขายในราคาห้าร้อยแบบนี้ก็ได้เนาะ ก็ไม่เห็นเป็นไรเลยก็เลยตัดสินใจซื้อเลยค่ะ แล้วก็ไม่ผิดหวังเลยนะคะ น้องเขาแพ็คส่งมาให้อย่างดีเลย แล้วต้นไม้ที่ได้ก็สมบูรณ์มาก ด่างก็ชัดนะคะ ถึงจะเป็นด่างเขียวก็เถอะ สรุปการสั่งต้นไม้ในครั้งนี้นะคะ ถือว่าอยู่ในระดับที่ ดีค่ะฮาเรให้คะแนนไป แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ต้นไม้ที่ได้ตรงปกนะคะ ราคาก็เหมาะสมนะคะ ยกเว้นน้องเอ่อลายหินอ่อนนะคะ ซึ่งเรจะต้องไปดูแลเขาต่อไปนะคะ ก็ไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่า แล้วเรจะทำคลิปนะคะว่าเรช่วยชีวิตน้องกวักลายหินอ่อนยังไงนะคะ เรจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังค่ะ อย่าลืมติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เรก็อยากให้เขารอดเหมือนกันนะคะ แล้วเรจะเอามาเล่าให้ทุกคนฟังนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณทุกคนมากนะคะ สวัสดีค่ะ